ริ่มที่นิวคาสเซิลจากอังกฤษครับจะเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนิวคาสเซิลมี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดรายการนี้บุกถล่มรอยัลซากิลัวมา 4-0 ในเกมลีกนัดล่าสุดไปเสียฟอร์มนะครับบุกแพ้ไบรตันมา 1-2 ยอนวิซ่ากองหน้าตัวใหม่ยังเจ็บลงไม่ได้ตัวหลักแดนกลางก็บูโน่กิมาไรเจลลิงตันซานโดโตนาลีนะครับข้างหน้าก็แอนโทนีกอร์ดอนนิกวอเตอร์มาเดอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันในขณะที่เบนฟิก้าแพ้มา 2 นัดรวดยังไม่มีแต้มรายการนี้เกมล่าสุดบุกแพ้เชลซีมา 0-1 ลงเล่นในเกมลีกสุดสัปดาห์บุกชนะชาเวสมา 2-0 โจเซ่มูรินโญ่พักนิโคลัสโอตาเมนดี้ไว้เล่นในคืนวันนี้เลยนะครับแนวรุกก็จอร์จี้ซูดาคอฟดูเกบากิโอกองหน้าวันเจลิสพาบดิดิสกองหน้าทีมชาติกรีซเจอกันล่าสุดรายการสำคัญคือยูโรปาลีก 2013 นะครับตอนนั้นเสมอ 1-1 บ้านนิวคาสเซิลบ้านเบนฟิก้าเบนฟิก้าชนะ 3-1 ตามหน้าเสือนิวคาสเซิลเป็นต่อนะครับแม่เบนฟิก้าภายใต้โจเซ่มูรินโญ่เนี่ยพี่อยากดูแล้วฟอร์มไม่ค่อยเข้าที่ครับโดยเฉพาะเวลาเล่นเกมยุโรปนิวคาสเซิลเล่นในบ้านที่เซนต์เจมส์พาร์คดุดันอยู่แล้วต่อหน้าแฟนบอลนะครับกระแสต่างประเทศไหลนิวคาสเซิลวัดใจนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูนะครับ